สวัสดีค่ะ วันนี้ วี วี่ News จะพามาทำความรู้จักกับมาร์คกฤษหรือมาร์ค 789 TRAINEE หนุ่มเท่เสียงเพราะ ต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในรายการที่หลายคนจับตามองกันเป็นอย่างมากสำหรับรายการ เจ็ดแปดเก้า Survival รายการที่เฟ้นหาบอยกรุ๊ปวงใหม่ในสังกัดของซอนเรมิวสิก ที่บอกเลยว่ารวมตัวหนุ่มหล่อเอกลักษณ์ปัง มากด้วยความสามารถมากมายเลย โดยหนึ่งในหนุ่มหล่อสุดเท่จากการแข่งขัน เจ็ดแปดเก้า Survival นั่นก็คือหนุ่มมาร์คกฤษ ที่บอกเลยว่าเป็นตัวเต็งตัวตึงที่ใครหลายคน love เป็นอย่างมาก วันนี้ วี วี่ News เลยอยากจะพามาทำความรู้จักกับหนุ่มคนนี้กันนะคะ มาร์คกฤษหรือมาร์ค 789 TRAINEE หนุ่มเท่เสียงเพราะ มาดูกันว่าหนุ่มคนนี้เป็นใครนะคะ character เป็นอย่างไร มีเสน่ห์อะไรที่ทำให้ใครหลายคนโดนตก หากพร้อมกันแล้วนั้นก็ตามมาลุยกันได้เลยค่ะ หนุ่มคนนี้นะคะมีชื่อว่ามาร์คกฤษ กัญจนาทิพย์เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม คศ สองห้าสี่ห้า ปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปี น้ำหนัก หกสิบ กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร ตอนนี้เขากำลังศึกษาอยู่ที่ ไอ เอ็น ดี เอ ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ เส้นทางการเป็นศิลปินของมาร์คกฤษ โดยหนุ่มมาร์คกฤษนั้นเขาชื่นชอบและรักการร้องเพลงมาตั้งแต่ยังเด็ก ทำให้เขามีประสบการณ์การร้องเพลงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว และเขาก็ได้ประกวดบนเวที The Voice Kids Thailand Season สี่ ซึ่งตอนนั้นเขาอยู่ทีมติ๊กชิโร่ จากนั้นในวันที่ สิบห้า มีนาคม พศ สองห้าหกห้า หนุ่มมาร์คก็ได้ผ่านการเป็นเด็กฝึก เจ็ดแปดเก้า TRAINEE และแข่งขันในรายการ เจ็ดแปดเก้า Survival สำหรับหนุ่มมาร์คคนนี้นะคะ ในส่วนของ part การเป็นศิลปินของเขาก็บอกเลยว่าปังมาก หนุ่มมาร์คร้องเพลงเพราะมีเสน่ห์ เสียงคือมีความละมุนมาก มีความเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่น ซึ่งฟังแล้วคือเคลิ้มมาก ยิ่งร้องเพลงแนวป๊อป ด้วยแล้วก็ประทับใจเป็นอย่างมาก อีกทั้งหนุ่มมาร์คก็จะมีการใส่ inner ลงในเพลง ทำให้ผู้ที่ได้รับฟังรู้สึกเคลิ้มและอินไปกับเพลงนั้นๆที่เขาร้อง นอกจากนี้แล้วหนุ่มมาร์คก็ยังเป็นหนุ่มนักเต้นที่กู๊ดมาก เป็นคนเต้นสวย ลายชัดมาก บอกเลยว่ามากความสามารถต้องยกให้หนุ่มหนุ่มคนนี้เลยจริงๆ โดยหนุ่มมาร์คนั้นต้องบอกเลยว่าเขาเป็นหนุ่มหล่อที่มีความน่ารักแถมยังมีเสน่ห์ นะคะ charisma ที่แบบสุดๆ ใครเห็นต้องหลงรักตั้งแต่แรกเห็นเลยทีเดียวเชียว อีกทั้งเขายังมีอุปนิสัยแบบร่าเริง สดใส friendly เข้ากับคนอื่นได้ง่าย มีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวสูงมาก มีความเป็นตัวของตัวเอง เก่งหลากหลายเรื่อง แถมเขายังมีการพัฒนาตัวเองแบบไม่หยุดหย่อน ทำให้แฟนคลับที่ได้รู้จัก love เป็นอย่างมาก ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ เรายังชอบการแต่งตัวของหนุ่มมาร์คด้วย มีความหล่อเท่มาก แถมในแต่ละลุคของเขายังแบบ เสริม เสริมในลุคนั้นๆนะคะ เสริมกิมมิคในลุคนั้นๆอีกด้วย ทำให้เมื่อใส่ออกมาแล้ว คือเป็นสไตล์ของหนุ่มมาร์คที่โดดเด่นเอามากๆ เป็นอย่างไรบ้างคะ สำหรับการที่จะมารู้จักกับมาร์คกฤษหรือมาร์ค เจ็ดแปดเก้า TRAINEE หนุ่มเท่เสียงเพราะคนนี้ต้องบอกเลยว่าหนุ่มมาร์คนั้นเป็นหนุ่มหล่อมาก เท่อีกหนึ่งคนที่มีเสน่ห์มาก ร้องเพลงเพราะ ความสามารถคือ จึ้ง มาก ทำให้ใครหลายคนคือเซอร์ไพรส์และชื่นชอบหนุ่มคนนี้เป็นอย่างมาก หากทุกคนนะคะ คนไหนที่ชื่นชอบและอยาก support หนุ่มมาร์ค ก็สามารถให้กำลังใจน้องแล้วก็ติดตามได้ที่ช่องทางต่างๆ ดังนี้นะคะ ช่องทางการติดตามมาร์คกฤษก็คือ Instagram at markgrit Twitter at markgrit k นะคะ แล้วก็ TikTok at markgrit k นะคะ ขอบคุณข้อมูลจาก intrend dot two id dot net นะคะ แล้วก็ภาพจาก Instagram มาร์คกฤษ